ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนที่รู้เรื่องนี้รวยรวยรวยค่ะ หลายคนตามหาวิธีการรวยใช่ไหมคะ แต่คุณรู้หรือเปล่าว่าคนที่จะร่ำรวยจริงๆ เขารู้ว่าวิธีคิดสำคัญมากกว่าวิธีการค่ะ เพราะวิธีคิด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั้นนะคะ อาจจะเปลี่ยนกลายเป็นนะคะ วิธีการที่จะทำให้คุณร่ำรวยง่ายๆสบายๆ ลองขยับการเปลี่ยนวิธีคิดดูค่ะ หลายคนค่ะมักจะมีคำมาโปรแกรมสมองตัวเองว่ากูไม่มีทางรวยหรอกชาตินี้กูไม่มีวันรวยหรอกชาติหน้าตะวันบ่ายกูก็ยังไม่มีวันรวย นั่นหมายความว่าวิธีคิดของคุณมันพาจนค่ะ แต่ถ้าเราเปลี่ยนใหม่ลองเปลี่ยนดูค่ะ แค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็สามารถที่จะทำให้คุณร่ำรวยได้ค่ะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เริ่มคิดดีและเพิ่มอย่างน้อยวันละ ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ค่อยๆเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปเรื่อยๆ และประกันว่าชีวิตคุณรวยได้แน่นอน ลองใส่ความเชื่อใหม่ๆว่าฉันสามารถรวยได้ เพราะคนรวยโดยส่วนใหญ่ก็ไม่ได้รวยมาโดยกำเนิดนะคะ ใครๆก็ร่ำรวยได้มนุษย์สามารถทำเครื่องบินได้ทำอุโมงค์ใต้ทะเลได้ทำยานอวกาศได้แต่แค่ความรวยของเรากลายเป็นเรื่องเล็กไปเลยนะคะ ดังนั้นเชื่อก่อนนะคะ ว่าเรารวยได้และเสริมวิธีคิดด้านดี